ถ้าสมมติว่าวายมามันจะแบบมันจะเพิ่มขึ้นข้างบนเรื่อยๆนะทุกคน122 บาทก็ มาเด้ เฮ้ยเข้าฟรีไม่ได้ <coughs> 143 บาทขอเพิ่ม bet ไปที่30 บาทเลยละกัน ตอนนี้ 1,800 แล้วนะจ๊ะ 1,800 แล้วเพิ่ม bet ไปที่50โอ้ย100เลยเหรอเอา100เลยแล้วกันมันต้องลงทุนนะ ถ้าเราไม่ลงทุนเราก็จะไม่เลิศ แก้ขับกราบสวัสดีเจอกันกับ Fah-Sai อีกแล้วนะคะวันนี้เรามาที่เกมใหม่ของค่าย PG กันนะคะทุกคนวันนี้ Fah-Sai เซิร์ฟเล่นไปแล้วนะคะได้ตั้ง 6,500 บาท ก็เลยจะมาขอไลค์ทุกคนดูนะคะสำหรับเกมใหม่ของค่าย PG ตอนนี้กำลังมาเลยนะคะแตกได้แตกดีแตกโดนนะคะสำหรับเกมใหม่ตอนนี้ถ้าส่วนมาก พูดว่าอะไรวะถ้าส่วนมากเกมใหม่ของค่าย PG นี้จะแตกหนักมากเลยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ Fah-Sai มาชมกันก่อนนะคะว่ามันจะแตกอีกหรือเปล่านะคะ Fah-Sai เซิร์ฟเล่นไปแล้วได้กำไรมา 6,500 บาทนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะแจกให้เราอีกหรือเปล่านะคะ พี่หัวใจ ดอกไม้มาอุ้ยดอกไม้ตั้ง5 บาท มาเด้32 บาท แต่เกมนี้เข้า scatter ยากมากนะทุกคน เกมนี้ scatter 3 ตัวนะคะถึงเข้านะ วายมา ให้มันแบบนั้นสิ ถ้าสมมติว่าวายมามันจะแบบมันจะเพิ่มขึ้นข้างบนเรื่อยๆนะทุกคน122 บาทก็มาดีดอกนี้ตอนนี้442 45แล้ว เห็นปะมันจะเพิ่มแบบนั้นอะ มันจะเพิ่มแบบนั้นแหละทุกคน เกมนี้แตกดีนะถ้าแบบเข้าได้อะแบบ ไม่ต้องซีเรียส ขอเพิ่ม bet ไปที่10 บาทเลยละกัน นะ นะ วายมา วายมาเด็ก มาอีก มาได้เรื่อยๆอุ้ยไม่มา110 บาทไม่เป็นไรเก็บหอมรอมริบไปนะจ๊ะทุกคน เก็บ หอมรอมริบไปนะจ๊ะ อุ้ยเข้า scatter เข้า scatter การหมุนฟรี 12 ครั้งจะไปเริ่มกันเลยว่ามันจะได้หรือเปล่า แต่เสียดายเกมนี้ไม่มีคูณนะทุกคน แต่จะได้แบบตรงที่มันเป็นตัว Y อ่ะที่มัน Y อ่ะ เราจะได้กำไรตรงนั้นไปนะคะ แต่เสียดายไม่มีคูณนี่เลย มันไม่มีคูณนะทุกคน แต่มันจะได้ Y นะจ๊ะ เออ มาเด้ เฮ้ยเข้าฟรีไม่ได้ 143 บาทขอเพิ่มเบ็ดไปที่30 บาทเลยละกัน เลยละกัน ให้มันได้แบบนี้สิให้มันได้แบบนี้สิทุกคน540 บาท มะพร้าวมา800 บาทเลย283 บาท บางทีก็หลุดนะฟ้าใสอ่ะเป็น อะทุกคน เป็นอะทุกคน หนัก วายมา ตอนนี้ 1,800 แล้วนะจ๊ะ 1,800 แล้ว วายมาเต็มแผงหน่อยโอ้ยไม่สุดว่ะ สุดกว่านี้หน่อยเด้ สุดกว่านี้หน่อยเด้2,600 แล้ว 2,600 แล้ว สู้เขาลูกสู้เขา สู้เขาจ้า 502 บาท 3,000 แล้วทุกคน จะเพิ่ม bet แล้วนะ จะเพิ่ม bet แล้วนะ เพิ่ม bet ไปที่50โอ้ย100เลยเหรอ เอา100เลยแล้วกัน มันต้องลงทุนนะ ถ้าเราไม่ลงทุนเราก็จะไม่เลิศ มาเด็ก 1,080 1,080ใครโทรมาวะ คนกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยเนี่ย 1,600ก็มาดีตอนนี้ 5,000 แล้วทุกคน เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ เจอกันจ้า พรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคน ฝากเกมใหม่ของค่าย PG ตอนนี้กำลังแตกแล้วนะคะ ไปตามกันเนอะไปตามกันเนอะ